คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือนกหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Egypt Book นะทุกคนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาในช่วงเวลาแจ็คพ็อตไทม์เนาะอ่ะก็เหมือนรอบล่าสุดนะที่เขาแจ้งเข้ามาก็จะมีเกม Egypt Book ด้วยนะอ่ะมีคนไปเล่นมาด้วยนะทุกคนแตกหนึ่งบาทอ่ะไม่เป็นไรเราก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับกลุ่ม Jackpot Time เนาะก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะในเวลานั้นๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนของแบบนี้มันก็มีได้มีเสียเนาะก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะก็จะเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกในกลุ่มได้ด้วยนะอ่าก็มีคนแคปรูปมาลงกันเยอะแยะนะทุกคนอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนห้าร้อยบาทนะ โอเค ปันทิ้ง scatter สามน่าซื้อ จัดไป ลุยเลย scatter ตกสามตัวพอดีนะทุกคน อ่ะ ขอสุ่มนะ สุ่มเหมือนเดิม สิบห้า สวย คูณสิบ คูณสิบ โอ้โห อ่ะ คูณหนึ่งก็คูณหนึ่งวะ ไม่ต่างอะไรกับเลือกสิบห้าคูณหนึ่งเลยนะทุกคน โอ้โห คุณสุ่มไปเพื่ออะไร คาถา อืมอืมอืมไม่คอมโบเลย สวยได้งู เค ช่องแรก โอ้โห เค อืมอืมได้ไหมคาถาอยู่ ยังได้เคต่อ สวยงาม ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท คิวสิบ อื้อหือ อ่ะ สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทก็ถือว่ายังได้ทุนคืนอยู่นะทุกคน ซื้อไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เออ คูณหนึ่งเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าไปจากคูณสิบเลยนะ แต่ถ้าคูณหนึ่งแล้วมันไม่แตกนี่ก็เกลือนะทุกคนได้น้อยนะ เพราะมันไหลทีละหนึ่งด้วยนะตัวคูณอะ โอ้โห จบ อ่ะ ก็ยังได้มา สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ซื้อต่อเลยนะ สี่ตัว เก้าสิบห้า เหมือนเดิม สุ่ม ขอสิบห้าคูณสิบเพื่อน โอ้โห คูณสิบ เออ ก็ยังดีว่าได้คูณสิบ โอ้โห ได้ห้า ห้าหมุน ห้าหมุนคูณสิบนี่ก็ขอให้มันจ่ายแล้วกันนะ ขอกำ เอ้ย ขอทุนคืนก็ยังดี คาถา เออ ยังได้อยู่ อืม ยังได้ตามมาอีก เค โอ้โห อืม น่าจะเป็นเค จบ ห้าหมุนนี่คือมาเร็วไปเร็วมาก สา เอ้ย ร้อยสามสิบเอ็ดบาท ซื้อไม่พอด้วยนะ ขอเบสสี่น่าจะซื้อพออยู่นะทุกคน อ่ะ ไป เหลือห้าสิบเอ็ดบาทสุดท้าย นี่คือไม้สุดท้ายแล้ว ถ้าเกลือนี่ก็จบ จบเฮ รอบนี้ สุ่มเหมือนเดิม อืม สวยคูณสิบ สวยดี คูณสิบว่ะ เออ เบ็ดสี่เขาได้สิบห้าคูณสิบว่ะ รอบนี้แหละ เออ ได้เค สวย เสกได้สวยงาม อื้อหือ สิบ ช่องสาม อื้อหือ แปดสิบห้าบาท อุ้ย อุ้ย เฮีย สวย ได้คิวอ่ะ ยังได้คิวอยู่ วายแตก อื้อหือ สามร้อยแปดสิบสามบาท เออ ได้กำไรว่ะทุกคนไม้นี้ เบ็ดสี่ อื้อหือ อีกสี่หมุน อื้อหือ โอ้โห โอ้โห เสกมาทำไมตา เสกมาเพื่อ เออ เสกเคอย่างงี้สวย สี่ร้อยสามสิบแปดบาท คิวช่องแรก โอ้โห โอ้โห ทำไมไม่เสกไอ้ที่ตัวที่มันมีอยู่ในช่องแรกอยู่แล้ววะ เว้ย ร้อยสิบห้าบาทอะ ยังได้พันหนึ่งอยู่นะทุกคนเบ็ดสี่ ได้เยอะกว่าเบ็ดห้าอีก โอ้โห อะ ขอเป็นเบ็ด อ่า เอาเบ็ดหกแล้วกันอะ ไปลุย เยสหกตัวว่ะ หกตัวน่าจะได้สัก ยี่สิบสาม อ่า เอาสุ่มอะ สุ่มเหมือนเดิม ขอยี่สิบสาม โอ้โห คูณสิบอะ เออ ยังได้คูณสิบอยู่ โอ้โห หวังยี่สิบสาม แต่ได้เจ็ดเฉย โอ้โห ดูเหมือนจะขาดทุนว่ะ เค เค ช่องสาม เคมา อืม ยังได้เค สวย สี่ร้อย ไหลไป ไหลไป ไหลไปอีก อืม เจ็ดร้อยสามสิบ เออ ถือว่าเจ็ดคูณสิบ ถือว่ายังได้ดีอยู่ สวย อื้อหือ คิวเต็มแผง สองร้อยสิบสี่ เออ ยังได้ทุนคืนอยู่นะทุกคน เจ็ดคูณสิบก็ไม่น่าเกลียดเด้อ ดอกสุดท้ายยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไหลไปอีก ไหลไปอีกเพื่อน อื้อหือ จบ ร้อยห้าสิบเอ็ดบาท จบแล้วนะทุกคน เจ็ดหมุน พันเก้าสิบหกบาท พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ก็เกรงว่าถ้า เอ่อ ซื้อต่อไปอีกก็เกรงว่าจะเกลือนะทุกคน ก็ดีแค่ไหนแล้วนะที่ได้กำไรมาพันสองนะกับทุนห้าร้อย อ่ะพอแค่นี้นะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย